ใครสงสัย ข้อธรรมอะไรอ่าโยมยกมือตรงกลางเชิญ มดกัดยุงกัดใช่ไหม
ครับเวลาคือเราอยู่มีมดมากัดเรายุงมากัดเราเราก็ตบมันก็ตาย
อ่าฮะ
มันบาปมากไหมครับอันนี้
บาป
เป็นแมลงนะครับ
ฮะเป็นแมลง
มัน มันเป็นแมลงใช่ไหมครับ
ไปเป็นแมลงเหรอ
มันเป็นแมลงนะที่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 เราฆ่าไปนี่มันไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นแมลงใช่ไหม
แมลงก็ถือว่าเป็นสัตว์
ก็เป็นทื่อ
คำว่าสัตว์ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยกว้าง นะ เทวดาก็เรียกว่าสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ แมลงก็สัตว์ ลิงมดชะนี ปลวก สัตว์หมดเลย เปรตวิสัยก็สัตว์เดรัจฉานก็สัตว์ สัตว์นรกก็สัตว์ แปลว่าผู้ยึดติดในขันธ์ห้า แมลงมันก็มีขันธ์ห้าอยู่ มันก็เป็นสัตว์แต่ มันยังแก้ไขได้ แก้ไขไม่ได้คือถ้าโยมฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้แก้ไขไม่ได้ ต้องไปรับกรรมก่อน นะรับวิบากผลกรรมอันนี้ก่อน แล้วหมดแล้วจึงจะมาประพฤติปฏิบัติต่อได้ เพราะว่ากรรมนี้จะปิดมรรคผล ปฏิบัติยังไงโยมก็จะไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่ามันหนักเกิน แต่ฆ่ามดปลวกแมลงยุงอะไรพวกนี้ ถือว่าสัตว์ทั่วไป ภิกขุ เจตนา แกล้งพรากสัตว์จากชีวิต ถูกปรับอาบัติปาจิตตีย์ อาบัติปาจิตตีย์เป็นอาบัติที่ปลงได้ด้วยวาจา บอกกับภิกขุรูปใดรูปหนึ่งก็พ้นความผิดได้ เห็นนะ ยังบรรลุธรรมได้ แต่สำคัญว่าโยมทำบ่อยไหม ตลอดวันตลอดคืนหรือเปล่า
เฉพาะเฉพาะเวลาที่มันมากัดเราครับ
อ่า อ่า เฉพาะเวลามันมากัดเราแสดงว่า ไม่ได้ทำตลอด เจ้านิครนเนี่ยเขาเคยบอกว่าคนฆ่าสัตว์ต้องตกนรกทั้งหมด ซึ่งพระเจ้าบอกว่าไม่จริง เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ได้ทำตลอด และเจ้านิครนบอกเสริมอีกว่า กรรมใดทำมากกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป โยมว่าขัดกันไหม อันที่หนึ่งนะเขาบอกฆ่าสัตว์เนี่ยตกนรกตลอด ไม่มีทางหลุดรอดไปได้เลย ถ้าฆ่าสัตว์ปุ๊บต้องตกนรก แต่อีกอันนึงเขาก็พูดด้วยว่าเป็นสัจจะความจริงด้วยว่า กรรมใดทำมากกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป โยมเคยฆ่าสัตว์ถูกต้องไหม อาตมาก็ถามโยมว่าทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนโยมฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากัน เอออันไหนมากกว่ากัน
รู้สึกรู้สึกจะเป็นกลางกลางวันมากกว่ากลางคืนกลางคืนมันมานอนนอนหลับก็ไม่ไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่า
ไม่ไม่มีเจตนาแต่ว่าผมเคยเดินจง
ก็ก็ก็แสดงว่า ฆ่าหรือไม่ฆ่ามากกว่า
ไม่ฆ่านะมากกว่าครับ
ไม่ฆ่ามากกว่า
ครับผม
ไม่ฆ่าก็แสดงว่ากรรมนี้ทำมากกว่ากรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป แต่อันนี้บอกว่าฆ่าสัตว์ต้องไปนรก แต่อันนี้บอกว่าอันไหนทำมากอันนั้นจะพาไป พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอพูดอย่างเนี้ยสองอันพร้อมกันเนี่ยใครๆจะไม่ไปอบายตามคำของนิครน ก็ไม่มีใครตกนรกหรือไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าโยมฆ่าสัตว์หนึ่งครั้งพวกเนี่ยโยมต้องไปนรกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลีกไม่ได้อันเนี้ยผิด ยังมีวิธีแก้ ไม่งั้นมรรคมีองค์แปดจะไม่เกิดประโยชน์เลย เพราะพวกเราเคยฆ่าสัตว์มาแล้วตลอดกาลยาวนาน แล้วก็เคยถูกฆ่าด้วยเป็นทั้งผู้ฆ่าและผู้ถูกฆ่า ดังนั้นมันเป็นกรรมที่แก้ได้ไม่ได้ปิดมรรคผล หน้าที่โยมคือลด ลดลง บรรเทาลง แล้วก็ทำความดีให้มากขึ้น แต่ต้องเป็นความดีที่ทำให้สิ้นกรรม ไม่ใช่ความดีทั่วๆไปต้องมรรคมีองค์แปดคือภาวนาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจ ถึงจะรอดได้
ที่ที่ผมทำเนี่ยผมทำเฉพาะตัวที่มันมาทำเรา
ใช่
นอกนั้นผมไม่ทำ
ใช่ ก็ยังเป็นบาป
จะเป็นแมลงเป็นอะไรผมก็ไม่ทำทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่ว่าตัวอย่างยุงอย่างมดนี่มากัดเราเนี่ยเราก็ตบเราก็ฆ่ามันแล้วแต่นี่
ใช่ ก็มันทำเราแค่เจ็บยมเอามันตายอ่ะ
นี่แหละฮะ
อ่า ใช่ไหม มันมันคุ้มกันไหมล่ะ ใช่ป่ะ ยุงบอกโอ้โหฉันทำเธอแค่เจ็บนะเธอเอาฉันตายเลยนะเนี่ยใช่ไหมอ่า แรกๆอาตมาก็คิดอย่างนี้นะ เอ๊ะมันเอาเราแค่เจ็บนะ งั้นเราก็เอามันแค่เจ็บมั่ง เราก็จับมันแล้วก็เด็ดแข้งเด็ดขามันนะ อ่าใช่ไหมเอาก็ถัวๆกันสมน้ำสมเนื้อ แต่ทำไปทำไปก็สงสารมันอีกก็เอออย่าเลย ใช่ไหมก็ไม่มีประโยชน์เริ่มไม่เห็นประโยชน์ละใช่ไหม พระเจ้าสอนอย่างนี้ว่าการฆ่าเนี่ย เป็นสิ่งที่เธอพอใจไหมใครมาฆ่าเธอเธอพอใจไหม โยมพอใจไหม ไม่พอใจ กรรมใดที่เราไม่พอใจ เรามอบกรรมนั้นกับคนอื่นโยมคิดว่าคนอื่นจะพอใจไหม ไม่พอใจ <laughs> ดังนั้นกรรมใดที่เราเขาทำกับเราแล้วเราไม่พอใจแล้วเรามอบกรรมนั้นกับคนอื่นเนี่ย คนอื่นก็ต้องไม่พอใจเหมือนกัน การฆ่าเป็นสิ่งที่เธอไม่พอใจแต่เธอมอบการฆ่าให้กับคนอื่น แล้วคนอื่นจะพอใจไหมผู้เจ้าถามเนี่ยใช่ไหม อ่า การขโมยเป็นสิ่งที่ทำกับเราแล้วเราไม่พอใจ แต่เรามอบสิ่งนี้กับคนอื่นคนอื่นก็ต้องไม่พอใจแน่นอนใช่ไหมนี่แหละ พระองค์ให้เห็นใจเขาใจเราไง ยุงมันก็เป็นเหมือนเราเนี่ยซึ่ง อดีตเราก็คงเคยเป็นยุง เป็นมดเป็นปลวกเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา พระเจ้าบอกพวกเราเคยเกิดทั้งนั้นสัตว์เดรัจฉานนี่นี่พระองค์ก็เลยให้เมตตา พอพระเจ้าเห็นอย่างนี้แล้วว่าพวกเราเนี่ยเคยเกิดมาหมดเลยนะ พระเจ้าเลยมีเมตตากับสัตว์ไง เมตตากับผู้ยึดติด จริงๆมันก็ญาติเราอ่ะไม่รู้ไอ้ยุงนั้นเป็นพ่อเรามาก่อนหรือเปล่าโยม ถ้าโยมมองอดีตรู้นะว่าไอ้ยุงนี้เป็นเป็นลูกเราเป็นพ่อเรานะเฮ้ยโอ้โหไม่กล้าตบเลยนะ ไปไปพ่อไปพ่อไปซะ <laughs> อย่ามากินเลือดลูกเลยเออโยมก็จะเขี่ยมันนะสงสารใช่ไหมเออมันญาติสาสาโลหิตเราอย่างเงี้ยอืมเข้าใจไหม อ่ามีใครอยากซักถามอีก
ขอโอกาสครับอาจารย์
อืม
ไอ้ แต่ก่อนผมเป็นเจ้าของเขียงหมูนะ
อ่าฮะ
ผมสั่งลูกน้องข้าววันละเป็นร้อย
โอ้โห
ทีนี้มันแต่ก่อนผมไม่คิดนะ
อ่า
ว่าผมก็ถือว่ามันเป็นยังไงล่ะเป็นของบริโภคใช่ไหม
อืม
ทีนี้ผมมาศึกษาพุทธวจนะได้สามเดือนแล้ว
อืม
มันมันฝังใจนะ
อืม
มันจะเป็นบาปติดตัวไปตลอดชาติหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ผมเลยขออนุญาตถามพระอาจารย์วิธีแก้หรือวิธี ไอ้ยังไงให้สบายใจนะไม่เป็นไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันอย่างนี้นะครับ
เหรอ เดี๋ยวถามก่อนวันนี้เลิกยังเนี่ย
เลิกแล้วครับเลิกแล้วเลิกมาสิบกว่าปีแล้วครับครับ
สาธุ <laughs> เลิกแล้ว
ครับ
มิจฉาอาชีวะอะไรนั่นน่ะทำมากี่ปีล่ะยี่สิบปีเหรอ
ครับ
ทำมายี่
มันฝังใจนะผมไม่รู้จะพูดไงนะมันยังไงล่ะ
อ๋อไม่ยากไม่ยากแต่วันนี้เลิกแล้วใช่ไหม
ครับครับเลิกแล้ว
นับจากนี้ต่อไปเนี่ยโยมไม่ได้ทำ
ครับ
แต่ไม่ได้ทำก็ยังไม่ใช่ว่าพ้นกรรมนะ โยมต้องสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวเพิ่มขึ้น คืออริยมรรคมีองค์แปดซึ่งถูกย่อมาด้วยการรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว โยมเจริญอานาปานสติไว้
ครับ ครับครับ
นะมัน
แต่ทุกวันนี้ผมก็นั่งทำวันละ
ฮะ
สองเวลามั่งสามเวลามั่งครับ
เออ
แต่ไม่เกินนั่งไม่ได้ไม่เกินสามสิบนาที
เหรอ
ประมาณสามสิบนะครับสามสิบนาทีแหละทุกวัน
โธ่พระพุทธเจ้าขอแค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้
ครับผมครับ
นะ อ่าสามสี่นาทีนี่เยอะแล้วสามสิบนาทีหรือสามสี่นาที
สามสิบครับสามสิบ
สามสิบนาทีโอ้หรูแล้วหรูหรู
ครับผม มันแก้ไม่ได้ได้ไหมครับ
ได้ได้
ครับ
ได้รอด
ครับ
แต่ แต่กายเนี้ยมันไม่ใช่ของเรานะ
ครับครับ
กายนี้อาจไม่รอด ดังนั้นกรรมที่ทำแล้วในปัจจุบันเนี่ย มันจะส่งผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือได้รับเวทนาอันเป็นปัจจุบัน ดังนั้นไม่รู้ว่าโยมเนี่ยจะประสบเคราะห์กรรมกับกายนี้เมื่อใด
ครับ
แต่ให้โยมทราบว่าถ้าโยมเจริญมรรคมีองค์แปดโยมรอดแน่
แต่ผมก็ทำใจไว้แล้วครับ
อ่าอ่านะ
ครับ ครับผม
ไม่มีปัญหามีนิพพานเป็นที่หมายแล้ว การเจ็บปวดของเราจะเป็นการเจ็บปวดครั้งสุดท้ายก็คุ้มใช่ไหม
ครับผม
อ่าไม่ต้องห่วง อานาปานสติเจริญไว้เวลาความคิดพวกนี้มันเกิดขึ้นมานะโยมมีหน้าที่ทิ้งอย่างเดียวเลย ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป การทิ้งความคิดของโยมเนี่ยจะเร็วขึ้นเร็วขึ้น เราเคยผูกกับอารมณ์เนี่ยยาวนานนะ พอเราละนันทิไปเรื่อยๆเนี่ยอารมณ์มันจะสั้นลง โยมก็คิดเรื่องเขียงหมูสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจนทิ้งได้เร็ว ดุจกระพริบตา คิดมาปุ๊บโยมทิ้งรู้ลมหายใจทันที เราต้องมีอารมณ์มาชดเชยมันอารมณ์ที่ชดเชยเนี่ยคือ อานาปานสติ รู้ลมหายใจตัวเอง ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง และถ้าโยมขยายกองกุศลเนี่ยให้เพิ่มขึ้น จากครึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมง เป็นห้าชั่วโมงเป็นสิบชั่วโมง ในหนึ่งวันโยมทำได้ยี่สิบสามชั่วโมง เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเองใช่ไหม เท่ากับโยมเบียดพื้นที่อกุศลออกไปเหลือกุศล มีกุศลเต็มเลยใช่ไหมเหลืออกุศลแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม และถ้าโยมเบียดออกไปอีกจนไม่มีอกุศลเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส โยมจะปรินิพพานในปัจจุบัน สามารถทำได้ถึงขนาดนั้น นี่คือกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคือมรรคมีองค์แปด มรรคแปด สองข้อแรกคือปัญญา สามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา สมถะ คือสมาธิคือสงบ วิปัสสนาแปลว่าปัญญา ปัญญาแปลว่าการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นี่คือกิจสองอย่างที่เธอพึงกระทำ สมถะวิปัสสนาโยมทำอานาปานสติอันเดียว สมถะและวิปัสสนาจะเป็นธรรมที่เคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ด้วยการเจริญอานาปานสติ รู้แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อกุศลคิดขึ้นมาทิ้งดับไป รู้ลมแทน ความคิดอดีตมาทิ้งความคิดปรุงอนาคตมาทิ้ง อยู่กับปัจจุบัน และรู้ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราของเรากำลังถ่ายถอน ความยึดมั่นถือมั่นอยู่ โยมก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ อยู่แค่ปัจจุบันกังวลเรื่องอะไรทิ้งทิ้งทิ้งให้หมด ละความเพลินความเพลินคืออุปทาน พระองค์ตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน อุปทานคือฉันทราคะฉันทะและราคะ ฉันทะราคะคือสังโยชน์ ดังนั้นโยมทิ้งอุปทานคือทิ้งสังโยชน์ ทิ้งความเพลินคือทิ้งสังโยชน์ หมดสังโยชน์ทั้งหมดปรินิพพาน เห็นนะ ละความเพลินไปเรื่อยๆละความเพลินการละจะเร็วขึ้นเร็วขึ้น กำลังอินทรีย์ภาวนาจะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ และจะดับในที่สุด นี่คือกรรมดับได้เข้าใจไหม รอดแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอกอ่ามีของใครอีก
ขอขอโอกาสต่อเนื่องคำถามนี้ครับ
อ่าฮะ
เอ่อเขาถามว่าการแล้วการบริโภคเนื้อสัตว์เป็นการส่งเสริมการฆ่าถือว่าผิดศีลข้อหนึ่งหรือไม่ครับ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้ส่งเสริมการฆ่า โยมไม่บริโภคเนื้อสัตว์แต่กลับไปบ้านยังตบยุงไหม อ่ายังฆ่ามดไหมฆ่าแมลงสาบฆ่าปลวกไหม การฆ่ายังมีอยู่แต่บอกว่าฉันไม่กินเนื้อสัตว์ นะเห็นนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้แค่ไม่กินเนื้อสัตว์แต่ท่านบอกต้องไม่ฆ่า นะอ่า ต้องไม่ฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่ต่างหากคือศีลอันเป็นอริยะ การไม่บริโภคเนื้อสัตว์ตามเหตุตามปัจจัย แต่บังคับไม่ได้ถ้าบังคับมันจะกลายเป็นทิฏฐิเกิดทิฏฐิขึ้นมา เหมือนกับเทวทัต ที่มาขอพระศาสดา ขอให้พระศาสดาบัญญัติห้ามภิกขุฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ฉันปลาและเนื้อมีโทษ พระพุทธเจ้าไม่ให้ พระองค์ก็เลยบัญญัติว่าเราอนุญาตให้ฉันเนื้อ โดยสามส่วน คือไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ทานได้ และก่อนทานเนื้อให้พิจารณาให้ดีก่อนแล้วจึงทาน เช่นห้ามฉันเนื้อมนุษย์ ช้างม้าสุนัขงูอย่างนี้ เนื้อที่ไม่ควรบริโภค นะพระองค์ก็บัญญัติไว้ เสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองอย่างนี้ อย่าฉันเนื้อพวกนี้ เห็นนะ ดังนั้นพระองค์จึงบัญญัติเรื่องการไม่ฉันเนื้อสิบอย่าง ที่ห้าม และไม่ฉันเนื้อโดยส่วนสาม คือไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา นอกนั้นทานได้ตามปกติ นะ นี่คือการบัญญัติเรื่องการทานเนื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เข้าไปสู่ ทิฏฐิ ที่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค เริ่มทรมานตนไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด ต่อไปก็จะกลายเป็นแบบพวกปริพาชกลัทธิอื่น เช่น ไม่กินเลย หรือไปกินอุจจาระ โยมบริโภคเนื้อ อ่าไม่กินเนื้อกินแต่พืช ก็ยังมีคนตำหนิโยมได้ว่าอ้าวยังเป็นกิเลสนี่ยังมีกิเลสนี่ยังกินอยู่ฉันนี่ไม่กินเลยเห็นไหมเนี่ย หรือฉันนี่กินอุจจาระ เป็นอาหาร มีปริพาชกบางพวกเนี่ยกินอุจจาระเป็นอาหาร ก็ไม่ถูกมันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทรมานตนให้ลำบากผิดอีกไม่หลุดพ้นไปได้ ถึงทับจับฉวยด้วยทิฏฐิมีความเห็นผิดละ อย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เทวทัตขออีกห้ามภิกขุ เข้าที่มุงบัง ให้อยู่โคนไม้ตลอดชีวิต เข้าที่มุงบังมีโทษไม่งั้นเนี่ยอาตมานั่งใต้ที่มุงบังอย่างนี้ไม่ได้ พวกเราก็ต้องไปนั่งฟังใต้โคนไม้กันหมดแต่พระเจ้าบอกว่า เราอนุญาตให้อยู่ใต้โคนไม้เพียงแปดเดือน ส่วนสี่เดือนที่เป็นการฝนต้องอยู่ในที่มุงบังเป็นการฆ่าทิฏฐิความยึดมั่นในการขูดเกลาอย่างยิ่ง ซึ่งจะทำให้ไม่หลุดพ้น เป็นสุดโต่งของความเห็น อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทรมานตนให้ลำบากเรียกว่าปฏิปทาไม่เกลียม กามสุขัลลิกานุโยโคหรือเรียกอย่างว่าปฏิปทาเปียกแฉะ ติดในความสุขเกินติดในความทุกข์เกินต้องมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางพอดีนั้นถามว่าพอดีของใคร พอดีของความเห็นเราหรือความเห็นใครต้องความเห็นพระพุทธเจ้าเพราะท่านตรัสรู้ มัชฌิมาปฏิปทาของแต่ละคนไม่เท่ากัน ต้องเอาของพระพุทธเจ้า ถึงจะเป็นมาตรฐานที่ทำให้หลุดพ้นได้เทวทัตขออีกว่าให้ภิกขุอยู่ป่าตลอดชีวิตเข้าบ้านเรือนเข้าในบ้านในเมืองมีโทษพระเจ้าไม่ให้ ภิกขุใดประสงค์อยู่ป่าก็อยู่ประสงค์อยู่ในเมืองก็อยู่ จะอยู่ทั้งป่าทั้งเมืองก็ได้ ไม่จำกัดพระองค์ต้องมองพระสัทธรรมต้องอยู่ได้ ไม่ใช่มุ่งการขูดเกลาแล้วก็พระสัทธรรมอันตรธานเพราะคนทำตามไม่ได้พระเทวทัตพอพระเจ้าไม่อนุญาตก็เที่ยวไปเป่าประกาศในเมือง เลยราชคฤห์บอก พระพุทธเจ้าเวียนไปสู่ความมักมากแล้วเห็นไหมขอเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยขูดเกลาแต่พระเจ้า ไม่อนุญาต เห็นไหม ชาวเมืองจำนวนหนึ่งก็หันเหไปเข้ากับพระเทวทัตโอ้เทวทัตนี่ขูดเกลานะเนี่ยขัดกิเลสนะพระเจ้าเนี่ยเวียนไปสู่ความมักมากแล้ว เห็นไหมเทวทัตมีมิจฉาทิฏฐิ คบมิตรชั่ว ก็เลยเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ ต้องการจะปกครองสงฆ์ พระเจ้าบอกไม่ได้ แม้แต่สารีบุตรกับโมคคัลลานะเรายังไม่ให้ปกครองเลย แล้วเธอเนี่ยบริโภคโภคทรัพย์ดุจกลืนน้ำลาย ฉะไหนเราจะให้ปกครองสงฆ์โอ้โหเทวทัตผูกโกรธเลยกับพระพุทธเจ้า อืมเป็นอย่างนี้ เรากลืนน้ำลายเนี่ยมีมีอิ่มไหมเคยอิ่มน้ำลายไหม ไม่อิ่มเห็นไหม การที่เราบริโภคโภคทรัพย์แล้วไม่อิ่มไม่พอเนี่ยพระองค์เรียกว่าบริโภคโภคทรัพย์ดุจกลืนน้ำลายไม่รู้จักอิ่มจักพอ ดังนั้นเราต้องรู้จักความพอประมาณในการบริโภคโภคทรัพย์ความพอดี ไม่งั้นเรา หมดตัว ไม่เป็นสมชีวิตา บริโภคไม่พอดีรายจ่ายจะท่วมรายรับพุทธเจ้าสอนระบบเศรษฐกิจเนี่ยสั้นๆอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ ให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้ หลักการง่ายๆแค่นี้เองเราจะไม่จนถึงเรารายได้น้อยเราก็ควบคุมรายจ่ายอย่าให้เกินรายรับ เราก็ไม่จนถึงเรารายได้มากแต่ไม่คุมรายจ่าย ได้มากมาก็จริงแต่รายจ่ายท่วมรายรับโยมจน โยมเป็นหนี้ใช่ไหมพระองค์บอกว่าอย่าเป็นหนี้นะเพราะเวลาเป็นหนี้แล้ว เราต้องชดใช้ดอกเบี้ยใช่ไหมพระองค์จึงบอกว่าการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก บุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยการชดใช้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ของคนในโลก เมื่อไม่ชดใช้ดอกเบี้ย ย่อมถูกทวง การถูกทวงหนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อถูกทวงยังไม่ให้ย่อมถูกติดตามการถูกติดตามเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อถูกติดตามย่อมถูกจับกุมการถูกจับกุมเป็นทุกข์ของคนในโลกเห็นนะ มันเริ่มมาจากเราไม่สมชีวิตา ไม่ทำให้รายรับท่วมรายจ่ายแต่ไปทำให้รายจ่ายท่วมรายรับทุกโทษภัยจะเกิดขึ้นกับเธอทันทีเลย